ผมขอเชิญสาธุชน
วัดเขาเด่นอุดมธรรมาราม หมู่ 7 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถถวายผ้ากฐิน วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ในเวลา 13 นาฬิกา ประธานกฐิน สจ.เล็กอุดมนพวงศ์พร้อมลูกหลานและคณะ และขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลทุกท่านสายบุญต่างๆ ร่วมแรงร่วมใจสร้างบุญกุศลใหญ่ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพ 2,567 กองบุญ กองบุญละ 1,000 บาท ทุกกองบุญจะได้รับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน พิมพ์กรรมการ 1 ชุด 1 กองบุญ ร่วมถวายผ้าไตรกฐินบริวาร 1 ชุด ชุดละ 500 บาท ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพออกโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน ติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอธิการประทีปอาภากโร 082-805-7572 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 567-039-1126 ชื่อบัญชีวัดเขาเด่นอุดมธรรมารามในวงเล็บสร้างโบสถ์ร่วมสร้างบุญกุศลใหญ่กับวัดเขาเด่นอุดมธรรมารามในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่